วันนี้ผมมีสไนฟีมานำเสนอนี่เป็นไงครับทุกคนสวยไหมนี่อันนี้ฟรีนะย้ําว่าฟรีนะสว่วนวิธีทําครับเดี๋ยวพาไปดูโอเคไปกันเลยแอาวคนไทยแล้วครับเนะี่ยปะไตยครับเอบอโอเคครับทิยหายแล้มีคนถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม คุณบอกว่ามีคนในกระขี่ก็ไปเนี้ยจะตายเอาว่าแล้วไม่นะบอกว่ามีคนอ้าวขอบคุณครับ ใจด,ดีจุงเบยตอนนี้คือเราต้องรอรอให้รถอันนี้โผล่มาทุกคนต้องรอให้รถโผล่มา่อนวอนนี้เราก็หาทำอะไรไปเรื่อยกอนนี่ไงมาละโอ้โหรถรถไม่มีด้วยต้องโดดเกนนะดาะหน้ารถมันสินะไปตรงมาตรงมาโดดเกาะไปอย่างนี้เลย ยิงไงยิงไงจังหวะนี้เอ้าล้วกูโดนอะไรเนี่ย

ได้อยู่ทุกคนโอเคไปฮะเฮ้ยทำไมกล่องรถกล่องมันหยุดวะหรือว่าหรือว่าจะมีคนโอ้ยไม่ติดก็ไม่ได้ก็ต้องรอรอบต่อไปอ่ะ โอ๊ยไม่ทันมันน่าจะต้องออกมาโผล่ตรงนี้อยู่แล้วแบบนี้ Oh, wait. <laughs> Stay away from this vehicle Won't be destroyed. You change, die. Ultra One, actual. We've got a lot of enemy supply drop. Misallowed. ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้จะหมดความอดทนแล้วอีกโอ้ยรถเยี้ยอะไรวะเนี่ยบอกเลยว่าอยากหาขับนะรถเก่งเนี่ยไอสัตว์เลี้ยวก็ยากรถก็ากากอะไรอ่ะ On MIA in your area. Their last known locations are marked on your tag map. Ultra One, Ultra One, Ultra One, Ultra One target down. The scavenger it has is been eliminated. eliminated. Oh, hey, hea, one actual okay, done already 1 one both frog is EKIA secure the weapon case and move to extraction oh boy Tracking that weapons case. Advise you move to extraction. Ultra 1, this is Dino 4. Inbound for extraction. Advise you get here fast! Hey, I not going to เข้าขบ้านกัน,กนเถอะเราโอ้ปืนลายสวยวะไอ้นี่เกือบไม่รอดฮะทุกคนนี่เราได้มาแล้วกล่องต้องเก็บให้ครบหกกล่องฮะทุกคนถึงจะได้สกิน